สวัสดีครับแฟน The Lord of the Rings Online นี่เราก็มาลง WOE T1 นะโหมด T1 อันนี้ไม่ใช่โหมดโซโล่นะเป็นแบบว่าไซส์3คนเลยแต่เลือกเป็น ลงคนเดียว เพื่อความโหด อัน overtime โอ้เยี่ยม ไปครับลุยได้ ลุยเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงโอ้โหดูไซส์เลย โอ้โหไซส์แม่งแบบ ไม่น่าเป็นไปได้ ไซส์จิ๋ว มินิ มินิ อุ้ยตีไม่เข้าเลยครับ อุ้ยลบ100แม่งตีไม่เข้าเลยวะ ไงดีวะ อุ้ยมันดีดมาหาวะ โอ้โหแต่มันก็ตีแล้วไม่เข้าเหมือนกัน เอาวะ ก็ไม่เข้าเหมือนกันแหละ ไม่ต่างกันหรอก ไม่เข้าเหมือนกันหรอวะ ใช่เอ๊ะทางนี้แม่งแรงเว้ย ก่อนหลบก่อน วู้ ส่วนท่านี้ก็ ไม่เท่าไหร่ละ ปึ๊ก บีดดิ้งไปหนึ่งดอก ปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะทำไมท่านั่นมันหายเลยอย่างวะ นี่ท่าเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยท่านี้แรงว่ะลบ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  ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ง หล่อแล้วสู้เขา ส่วนท่าอื่นเราไม่ต้องหลบก็ได้นะเอาหลบแค่ท่านั้นท่าเดียว ปึ้ง อุ้ย เอ๊ะเดี๋ยวตั้งผิดอัน ไปกดลบหนึ่งอันแม่งกลายเป็นลบหมดเลย โอ้ยสบายมาก ตีแล้วไม่เข้าหรอก โอ้ยทางนี้ไปวันนี้มา โอ้ โอ้ ไปดี โอ้ เกือบตายแล้วมันเกือบตายแล้ว เกือบตายแล้วล่ะ ท่านี้ก็ใช้ได้นะ ไหนลองโดนสักทีดิท่านี้มันแรงแค่ไหนวะ โอ้โหแต่มันตกมาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ สึกมากเลยตอนเนี้ย คันๆไว้ ถ้ามันคันๆ ตายว่ะ ชนะเฉย กดซี ได้อะไรซีได้ไหลมาหนึ่งอัน ไหลเลเวล25อ้าว ของเดิมมันดีกว่านี่ว่า อะไรวะ ของเดิมดีกว่าชัดๆอันนี้ไปขายเดี๋ยววะ มีคนซื้อไหมเนี่ย อาหารน่าจะไม่มีคนซื้ออาหารมันสามารถ ไอ้นั่นได้อะมันสามารถปลูกเองได้อะ ไม่มีคนซื้อหรอกโยนทิ้งเลย กระทงกระเป๋าเปียกน้ำหมดแล้ว หมดละเสื้อผ้า <laughs> เสื้อผ้าหมดแล้ว ไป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  สามตัวเลยเหรอมาเลยฟรับ หยุดได้สักทีหนึ่งก็อยู่แล้ว แถวนี้ไม่เท่าไหร่ กัดไว้ ชิลเลยชิล ไงฮะ สบายมาก ไหนแก๊งไหนมันซ่ากับเรา นายหรือเปล่า เลือดทีหนึ่ง อยู่ละ แค่นี้ก็อยู่นะ ปึ้ง ปึ้ง ปง มา เจอบอสนะฮะ Go go มาริโก้ นี่บุกก่อนเลยครับ ก่อนเลยไม่ต้องห่วง เฮ้ย กดผิดกดเลยอ่ะ ปึ๊บ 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 โป๊ะ ว่าน่า แน่ ลบหนึ่ง เอ้าเฮ้ยอันนี้มันลบหายหมดเลยอ่ะชิบหายแล้วตั้งผิด หยุดเลือดดีกว่าวะ กดท่านี้ด้วย ช่วยได้เยอะ โอ้1 2 3 4ดีมาก ไอ้พวกนี้ จะโดนไม่ใช่น้อย ไปเลยครับ เราใช้กันเวทดีกว่า กันเวทเป็นท่าอะไรวะ ท่านี้มั้ง โอ้ไม่ใช่อันนี้มันกันกายภาพ ปึ๊บ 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 ถ้ามี Gambit Mastery นะจะดีกว่านี้ อันนี้เราแบบว่าต้องกด พอเจอ Gambit 4อันแล้วก็ต้องกด4ที ช้าไปหน่อยนึง ปึ๊บ ครึ่งหลอด อันแน่อันแน่ นายเวทอะไรมา สับเข้าไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โป้งเลือดซะหน่อย ความ เสมอภาค ตามด้วย กระจายพลัง ซึม ตามด้วยท่านี้ป่าวะ ที่กดเลยว่าโอเคถูกไหม ก็ใช้ท่านี้ด้วยก็ดี 2 3 4อ้าวไม่มีท่านั้น จุดเลือดซะหน่อย ซุป ซุป แหมโคตรถึกอะ <laughs> สบายสบาย ยังชิวๆอยู่ฮะ เลือดแทบไม่ลด โอ้ โอ้ ไปดิ เอาท่านี้ไปกิน ซุบ ซุบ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  ตายซะ ซุบซุบซุบ ซุบนี่ตายแล้วแหละปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ร้อย ชนะอีกแล้วอ่ะ เด็กหญิงกระทงสุดยอดไปเลยนะ กระทงทุกแมป ไม่มีใครขวางเราได้ครับ เราคือกระทงผู้ทำลาย Destroy จบละกด ดูสิ สร้อยสีม่วง ไหนดีกว่ากันวะ สร้อย Mastery 36 กี่ 41ของใหม่น่าจะดีกว่านะ36ใช่ของใหม่ดีกว่านะ เปลี่ยน ว้าว อันนี้ unique level 25 Mastery Critical Mastery เท่าไหร่ Mastery 198เท่มาก Fantasy 39 Fantasy โคตรเยอะ โอเค จบฮะ จบก็นี่ก็เป็นการลงดันนะ WOE T1 เกี่ยวเลือกไซส์3คน เบอร์29ครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป โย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 